ทุกคนเมื่อกี้เผอิญว่าเข้าหน้าเนี่ยค่ะประกาศแล้วเผอิญเห็นคำว่าแจ้งข่าวกาชา Birthday อาโออิ จะมาแล้วเหรอ ก็ถามว่า ไอ ดี ไอ ดี ที่ใช้ไลฟ์เนี่ยมันดองพิมพ์ไม่ถึง แต่ ไอ ดี ที่เราอยู่ตอนนี้นะคะคือ ไอ ดี รองที่เพิ่งเปิดใหม่ได้ประมาณหลายวันแล้วนะคะเกือบสองอาทิตย์แล้วซึ่ง อ่า ดูสิ แต่ว่า ไอ ดี หลักเราไอ ไอ ดี รองไลฟ์ก็ ไอ ดี ที่ใช้ไลฟ์นี่ก็คือได้ยูริมาแล้วนะอืม โอ้ยน้องอ่ะน่ารัก เดี๋ยวน้องน้องน่ารักมาก โอ้ยคือช่วงนี้เราไม่สบายแต่เราต้องมากินกัน โอ้ยน้องน่ารักมากเลยอ่ะ ก็การ์ดที่ออกนะคะก็จะมีตั้งแต่ R ถึง เอส ไอ ของ อา อี ที่จะออกในกาชาเพชรในวันที่สองเดือนหนึ่งเอ้ยวันที่หนึ่งเดือนสองนะแล้วก็ จะมีการ์ดใหม่เฉพาะช่วงนั่นก็คือ Birthday ปีนี้นะคะสองพันยี่สิบสองนะคะของ อา อี แล้วก็จะมี rerun ของ Birthday ปีที่แล้วกับสองปีที่แล้วนะอืม โอ้ยดีอ่ะแต่ทุกคนรู้ไหมคะว่าไอ้ Birthday ของอาวิที่เราจะสุ่มภายในวันเนี้ยวันเนี้ยตอนสี่ทุ่มนะคะตอนนี้ที่เราอัดอยู่คือตอนสิบโมงนะคะ ซึ่งเพจเราอ่ะทุกคนอ่ะมีพันสองร้อยห้าสิบห้านะซึ่งทั้งหมดเนี่ยสุ่มได้ทั้งหมดหกครั้งหกสิบโลนะคะก็ ถือว่าถามว่าจะทุ่มหมดไหมก็อาจจะทุ่มไม่หมดสัก คือถ้าจริงๆเพราะว่าตอนเนี้ยไออีเวนต์ของยูริใช่ไหมคะที่ ที่เราที่มันมาเมื่อวานแล้วนะเผอิญว่าเราสุ่มได้แล้วนะ ก็เลยคิดว่าถ้าสมมติว่าถ้า น้องเอาอีจังเล่นตัวภายในสามสิบโลเนี่ยก็ อาจจะเพิ่มที่ จริงๆมันไม่ได้หกสิบโลมันประมาณห้าสิบโลใช่ค่ะมันสุ่มได้ประมาณเอ๊ะไม่ใช่ดิเดี๋ยวนะสองร้อยห้าสิบ เออห้าห้าสิบโลค่ะสุ่มได้ห้าสิบโลก็คือสุ่มได้แค่ห้าครั้งต่อสิบครั้งนะคะก็ห้ารอบนะคะถ้าสมมติสุ่มสิบครั้งก็สุ่มได้แค่ห้ารอบนะคะก็ <sighs> อย่างน้อยก็คือแบบ อ่ะอย่างน้อยยูริแต่ยูริเขาก็มาแล้วใช่ไหมคะอีเวนต์นี้เพราะฉะนั้นก็คือถ้าถามว่ามันมาได้ยังไง
心もこうやって掃除できたらもっとマシな人間が増えるのにね。
มันมาได้ยังไงนะทุกคนคือเราสุ่มตั๋ว ตั๋วอีเวนต์อะที่ได้ฟรีมาแค่ตั๋วเดียวทุกคนแค่ตั๋วเดียวนะคะสุ่มปุ๊บออกเลย สุ่มปุ๊บออกเลยทุกคนโอเค งั้นช่วงสี่ทุ่มเดี๋ยวเราจะมาเจอกันที่กาชา Birthday ของน้องอาวินะคะไปกันค่ะ ไม่ไหวแล้ว โอเคค่ะเนาะก็ในเมื่อนะคะก็อ่าเราเอ้ย <laughs> คือตอนนี้นะคะคือมันเป็นช่วงสี่ทุ่มเนาะตอนนี้ที่เราอัดก็คือสี่ทุ่มยี่สิบสองนาทีนะคะเลขสวยมากเลยนะคะ ก็ในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกาชา Birthday น้องอาวิจังค่ะซึ่งถ้าใครจำเอ่อสถิติในการสุ่มคุยะ Birthday ของปีที่แล้วได้เนี่ยจะสังเกตว่าร้อยสิบโลคุยะปีที่แล้วไม่ออกมาเลย ซึ่งตอนนี้หมาทะเลาะกันอยู่เนาะ ก็เลยคิดว่างั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่มกันเลยดีกว่าค่ะ แล้วเอาอีกจังในรอบนี้นะคะทุกคนบอกได้เลยว่า เป็น เป็นสายเป็นสายอะไรนะ เป็นสายเทคนิคค่ะใช่แล้วมันก็จะมี rerun ในส่วนของ Birthday ของสองปีที่แล้วด้วยนะคะก็คือของปีที่แล้วกับสองปีที่แล้วนะคะคือสองศูนย์ศูนย์กับสองศูนย์สองหนึ่งนี้ก็จะมากลับมา rerun นะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูที่ status กันก่อนดีกว่าเนาะเผื่อบางคนจะไม่รู้นะคะคือ status ของอาอิจังเนี่ยจะเน้นเทคนิคใช่ไหมคะจะอยู่ที่หนึ่งหมื่นแปดสิบหกนะคะแล้วก็ตัวพลังเนี่ยจะอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ตัว เอ่อความเร็วเนี่ยจะอยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก ค่ะอืม โอเค อ่าคือตอนนี้เรามีเพชรอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ เนาะที่ทุกคนได้เห็นเมื่อกี้นะคะแล้วก็พอตอนแรกอะที่เราก่อนอัดไอตอนสี่ทุ่มเนี่ยประมาณมีห้าสิบกว่าๆตอนนี้ก็คือเรามีเพิ่มไปเล่นเพิ่มมานิดหน่อยก็เลยเป็น หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ นะคะซึ่งเราจะสุ่มได้ประมาณห้ารอบค่ะอืมสุ่มได้ประมาณห้าหรือหกรอบนี่แหละค่ะประมาณนี้อืม แต่ถามว่าจะสุ่มกี่รอบถ้าสมมติเอาอีกจากออกมาในสามสิบโลแรกเนี่ย ก็จะ ไปแลกกระดิ่งนะคะแล้วก็เอามาปลุกพลังได้เลยแต่ถ้าไม่ออกก็คือไปแลกเอาค่ะส่วนยูริโทเอกจะเราถามว่าจะแลกไหมก็ถ้าสมมติเอาอีกจังออกมาสองใบนะอืมของปีนี้สองใบนะก็อาจจะได้แลกยูริค่ะเผื่อไว้ใช้ในอีเวนต์นะคะอะไรอย่างนี้โอเคในเมื่อทุกคนไม่เสียเวลานะคะเราจะมาสุ่มที่สิบกิโลกันแรกก่อนนะคะไป สิบโลแรกเพชรนะคะจาก หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ จะเหลือ หนึ่งพันยี่สิบ นะคะ ได้แต่ภาวนาไปก่อน ลุ้นเลย ลุ้นเลย โอ้โห โอ้โห เจ็บเลยค่ะ โอ้ยทองสอง ทองสอง อ่ะไปค่ะ หนึ่ง สาม อาวิจังเวอร์ชันปกติจริงๆไม่รู้มันชื่อชุดอะไรนะ อาวิจังค่ะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านอาจารย์มาได้ไง ขี่กันด้วย
เอาอีกจังค่ะ มา เอ๊ข้ามไปเลยค่ะ ก็ สิบโลแรกนะคะ เกลือค่ะ อืม เกลือนะคะ มาพักก่อนนะทุกคน พักหย่อนใจก่อนนะคะ กูไม่แปลกหรอกว่าทำไมสิบโลแรกไม่ได้ เพราะว่าตอนสุ่ม ตอนสุ่มคุยะก็ไม่ออกแบบนี้นะ <laughs> โอเค มา ยี่สิบ โลที่ยี่สิบค่ะ สงสัยคงปาไปห้าโลแล้วมั้งเนี่ย มาค่ะ โลที่ยี่สิบนะคะ โอ้ยเอาอีกแล้ว จะซ้ำรอยครูยะไม่ได้นะ ของสองอีกแล้ว โอเคค่ะ มาต่อค่ะ อืม โอ้โห ยูริ แหกเรทมาด้วย กาคูก็มา ขอเอสเอสอาร์ไม่ได้หรอ เออ น้องอันนี้มา โอ้โห ไปเลยค่ะ ข้ามไปเลยค่ะ อือหือ ไม่เบาเลยนะเนี่ยน้องเนี่ย จะซ้ำรอยเหมือนคุยะใช่ไหมนั่น ตอนนี้นะคะ ถามว่าเพชรเหลือเท่าไหร่นะ เพชรเหลือเจ็ดร้อยเจ็ดสิบนะคะ เพราะฉะนั้น น้องอีจังไม่ต้องมานะ ลองพูดสลับนะ น้องอีจังไม่ต้องมานะ ไม่ต้องมา เอ๊ะแต่เราบอกว่าเราต้องไม่คาดหวังสิ ถ้าเราไม่คาดหวังเราอาจจะได้ เราไม่คาดหวังค่ะ ไปเล่นๆเลยค่ะ ไม่คาดหวังไม่คาดหวัง โลที่สามสิบค่ะ เราจะไม่คาดหวังอะไรทั้งสิ้นค่ะ ไป โลที่สามสิบ เราจะไม่คาดหวัง ขอบดำอีกแล้ว <laughs> ขอบดำอีกแล้ว เฮ้ยทำไมทองมันมาสองอีกแล้วเนี่ย ทองมาสองอีกแล้ว เฮ้ย เอาพลิกๆหน่อย อ้าวอีจัง อ่า เอส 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 อาร์ ล่ะลูก เอ้ย เราไม่คาดหวังสิ ไม่คาดหวัง โอ้โห หลุดเลทด้วย โอเค จริงๆมาแลกได้แล้วค่ะ แต่ว่า เราให้อีกสิบโลสุดท้ายนะ อ่ะ เราให้อีกสิบโลสุดท้ายค่ะเนาะ ถ้าหมดน่าจะไม่ไหวนะคะ น่าจะเจ็บก่อน <laughs> โอเคป่ะ มาค่ะ ไม่คาดหวังนะคะ ไม่คาดหวังใดๆทั้งสิ้นค่ะ เราจะไม่คาดหวังนะคะ อ่ะ เขียนชื่อไว้ก่อนเลย อืม เอาดีๆเถอะน้อง น้องเอาดีๆเถอะน้อง น้อง น้องเล่นตัวมากเลยเนี่ย เอ้ย เดี๋ยวนะ ไม่ ไม่น่า โอ้โห โคกะ น้องหนึ่ง น้อง น้องเอาเอสเอสอาร์มาให้ที น้องสอง ทองอ่ะ เอาเอสเอสอาร์มาสิ ขี้เออ
あんたになら手を貸してあげてもいいよ。
เออเอ๊ะ เดี๋ยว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 เข้าใจตรงกันนะว่า เอ๊ะ แล้วของปีนี้ล่ะ แต่อ่ะให้ค่ะ ให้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  ถือว่าเป็นใบที่สามเนอะไปคาเงะโอ้ปวดหัว แต่ก็ได้แต่ก็ได้มา เออ แต่ก็ได้มาเอ้ยอ่ะชิชาอุตตะเฮ้ย ดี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 ไม่มาดีมาดี และ เราต้องสุ่มสินะเนี่ย ในการมาสุ่มกาชาสิบโลสุดท้ายนะคะ ตีสักประมาณห้าสิบโลได้เนาะ มา เอาอีกจัง ให้โอกาสรอบสุดท้ายนะ ขอของปีเนี้ย ของปีเนี้ย ของปีเนี้ย ไม่มีขอบดำเถอะ ไม่มีขอบดำเถอะ เออมีขอบดำอีกแล้ว จะมาให้ฉันได้ไหม โหทองมาสี่อีกแล้วกลัวไป น้อง น้องมาทองละหนึ่ง อ่า เฮ้ย
あんたになら手を貸してあげてもいいよ。
เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว อ้ายท้องจ๋า เอาจริงนะห้าสิบโล เฮ้ย สองปีแล้วนะเอ้ยน่ารักอ่ะ ขอบคุณค่ะ อ๋อฮาโลวีนเยอะจัง เดี๋ยวนะเมื่อกี้มันมี โอเค หมดแล้วหมดแล้ว เย้ ในที่สุด จากพันสองเจ็ดสิบเหลือ ยี่สิบ ก็ได้ อ่า ของสองปีที่แล้วกับปีนี้มานะคะ เย้ ค่ะ ก็เพชรเหลือยี่สิบนะคะ แล้วถามว่าเราจะเอาไปแลกใครนะ
やっと来た。
อ่ะ มาก่อนมาก่อนนะคะ ตอนนี้เรามีน้องอาวิจังเยอะไปหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราจะทำการ เอ๊ะ มีใครอีกนะ เอ๊ะ มี มีอีกเหรอ เอ๊ะ เหลืออีกอันนึง อ๋อ เพิ่มชิโนสุเกะ โอเค งั้น เราขอแลกของปีนี้เลยแล้วกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปปลุกพลังนะคะ แล้วก็ อ่ะ มา ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ อ่ะ ขออนุญาตแลกนะคะ ไป
あんたになら手を貸してあげてもいいよ。
เย้ โอเค อย่างน้อยก็ดีกว่าคุยะ หรือเปล่าว่า ก็คือคุยะเนี่ยจะออกแค่ของ ถ้าสมมติของปีที่แล้วนะ ปีที่แล้วเนี่ยจะออกมาแค่ของปี สองพันยี่สิบ เนี่ย มาแค่ประมาณ สองใบที่เหลือคือไม่ออกมาเลยนะคะ อืม โอเค อย่างน้อยก็ถือว่าได้กำไรนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปปลุกพลังให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะสำหรับการ์ดปลุกพลังนะคะ บอกเลยน้องเอาอีกจังเยอะมากค่ะ ไป เฮ้ย ไปไง อ้าว น่ารักจังเลย
あ、あんまり見られると気になるんだけど。
โอเคค่ะ ก็เป็นอันว่านะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการ์ดน้องนะคะ ส่วนพอยก็ เอ้ย พอยได้พอดีเลย อืม ก็ประมาณนี้ค่ะ เย้ อุ๊ย น่ารักมากเลยอ่ะ นะนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตก่อนปิดคลิปนะคะ เดี๋ยวก็จะพาไปดูว่าการ์ดที่เราได้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ อืม ก็จะมีการ์ดของน้องอาอิจังแต่ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ที่ได้มา แล้วก็การ์ดของอาอิจังของปีนี้ ถามว่าทำไมเราไม่ไม่แลกของปีที่แล้วมาล่ะ สรุปก็คือที่ไม่แลกของปีที่แล้วเนี่ย เพราะว่า อืม ของปีที่แล้วเนี่ยใน ไอ ดี หลักเคยได้ไปแล้วนะคะ แล้วเนื้อเรื่องก็อ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลยคิดว่างั้นไม่แลกดีกว่า งั้นมาแลกของปีนี้ดีกว่านะคะ ซึ่งเนื้อเรื่องก็ค่อนข้างที่จะดีทีเดียวนะคะ อืม ก็อันนี้นะคะ การ์ดในของ ไอ ดี รองตอนนี้ก็มีประมาณนี้แหละ อ่ะ อืม ตอนนี้คืออาวิจังนำคุยะไปเรียบร้อยแล้วนะ <laughs> โอเค ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะคะ เราก็สมหวังแล้วนะคะ ได้การ์ดอาวิจังมานะคะ แถมได้ของของปีที่แล้วมาด้วยนะคะ อืม โอเค งั้นก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะเจอกันในไลฟ์ของอายาคาชินะคะ บ๊ายบายค่ะ วูวี่ เฮ้ย น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ